สังคมเราในวันนี้มีอะไรจึงมากมายที่ทำให้เรานั้นหลงไหลให้เรานั้นหวั่น
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์
ครับสวัสดีครับพวกเรามาในนามของ เอ็ม เอส ซี KMITL นั่นเองครับ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดนัด คนเดินของลาดกระบังนั่นเอง วันนี้จะมาทำอะไรครับคุณฟารอน
วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมครับ โดยว่าถ้าเขาได้ยินคำว่าอิสลามเขาจะนึกถึงสิ่งใดเป็นอันดับแรกครับ
อ้าวแล้วเราจะไปถามเขาตรงๆกันเลยอย่างนี้แล้วครับว่าไง
เออถามตรงๆก็ยากครับ เราเลยมีเกมให้เล่น ชื่อว่าเกมต่อคำครับ
อืม แล้วเกมนี้มันเป็นรูปแบบเป็นยังไงครับเกมต่อคำเนี่ย
ก็เหมือนประมาณว่าถ้าเราถามเหมือนเรายินคำว่าท้องฟ้าให้เขานึกถึงอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับท้องฟ้ามาครับ
อืมอย่างเช่น
เช่น ท้องฟ้า
อ่านก
ครับประมาณนี้เอาเดี๋ยวเราจะลองแบบ
อ่า
หลายๆคำดูนะครับ
อ๋อแล้วก็เราจะเพิ่มความเร็วไปเรื่อยๆใช่ไหมครับอ่า
ใช่ครับ ท้องฟ้า
นก
รถยนต์
อ่าล้อ
รองเท้า
อ่าเมน
ถนน
<laughs> ถนนรถยนต์อ่า
ครับเกมว่าประมาณนี้อะครับ
อ๋อ
โอเค
แล้วแล้วสุดท้ายเราจะลงท้ายด้วยคำว่า
คำว่าอิสลามครับ
อ๋อแล้วก็เราจะมาถาม
ใช่ครับมาทำความ
ดูกันว่าเอ้ยเขาเขาจะพูดกันอะไรกันอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เราจะมาดูความคิดเห็นของเขา
อัลลอฮ์อยู่กับเรา
งั้นเราไปลุยกันเลยครับ
ครับ
อุปสรรคมาแค่ไหน เราก็ต้องผ่านไป จะไม่หวั่นต่อสิ่งใด เราจะไม่กลัวอะไร ด้วยพลังจากข้างในยืนหยัดกันต่อไป เพราะเราคือชาวบ้าน โอ้ชาบาบที่ยังหลับไหล จงตื่นมาพร้อมความมั่นใจ ว่าพวกเราจะมาแก้ไข ด้วยพลังแห่งความศรัทธา
ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาสัมภาษณ์เลยหน่อย
เอ่อสวัสดีครับ อันนี้เราได้ผู้โชคดีของเราแล้วนะครับอ่าครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อท็อปครับ
ชื่อท็อปใช่ไหมครับ อ่าแล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมนะครับ เกมของเราก็คือสมมติว่าผมพูดว่าลาดกระบัง แล้วสิ่งแรกที่คุณนึกถึงคืออะไรครับ
ครับ
เอายกตัวอย่างลาดกระบัง
สาโท
ลงเอว
ข้าวไข่เจียว
ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันเลยนะครับ
ครับผม
เตรียมตัวนะครับ คนดี
มีวินัย
ท้องฟ้า
สวยงาม
วิศวะ
เกียร์
อัมพัชราภา
สวยด้วย
รถไฟฟ้า
สสบายดี
เสื้อช็อป
ร้อนมาก
อิสลาม
น่าถือ เราว่าคำถามศาสนาศาสนาเหมือนกับคริสต์พุทธคริสต์อิสลามมันเราไม่อยากตอบให้มัน ดูแบบ
ติดลบใช่ไหมล่ะ
เออเราพยายามตอบให้มันดูเป็นบวกของทุกๆศาสนาเพราะมันดีหมด
อืม อืม ลาดกระบัง
เทคโนโลยีพระจอมเกล้า
อ่า
เออ
หอพักใน
เพราะภาคในก็ อะไรดี <laughs> มีอะไรเด่นๆเราภาคใน
ได้ป้อมยามก็ได้นะแล้วแต่ ใช่ไหมล่ะ ลุงเขินแล้วเปล่าเนี่ย
เหมือนกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้นู่นนู่นเก่งเก่งกูมาแล้วคนเก่งคนเก่ง
เออท้องฟ้า
สวย
สวย
อ่าประมาณนี้นะ
อ่าโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากช้าๆแล้วก็ไปเร็วๆถนน
รถติด
รองเท้า
รองเท้าอะไรดิ รองเท้านี่ไม่ออกเลย
เปลี่ยนฟุตบอล
ฟุตบอลก็เตะ เตะ
อ่าศาสนาอิสลาม
พูดไหม
ศาสนาอิสลาม
อิสลามก็ ศาสนาไหนก็ ดูเหมือนกัน
โอเคครับ ผมขอบคุณลุงมากครับ
อ่าไปแล้ว
ครับเท่านี้แล้วลุง
นะ
เริ่มเลยนะครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ท้องฟ้า
ห้านะ
โทรศัพท์มือถือ
อ๋อเดี๋ยวไม่เต็มนะคะทุกคนตอนนี้สามัคคีทุกท่านนะคะอยากจะร้องเพลงนี้ให้เลยนะ
ประเทศไทย
นะแต่เราเบื่อเกมนี้แล้วแหละให้ให้สปอนเซอร์ตั้งไปก่อน
เสื้อช็อป สีน้ำเงินศาสนาอิสลาม
ไม่มีใครตอบกูนะ มันยากจังเลย เดี๋ยวจัดใหม่
อัลลอฮ์อยู่กับ
นะฮะ อ่ะต่อเนื่องได้เลย
อุปสรรคมาแค่ไหนเราก็ต้อง
นี่แหละครับท่านผู้ชม นี่คือความคิดของผู้ร่วมสนุกที่มีต่อศาสนาอิสลาม ถึงแม้เราจะไม่สามารถเปิดโลกความคิด ของทุกคนออกมาได้ แต่ผมอยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่า อิสลาม ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คุณคิด ถ้าหากคุณลองเปิดใจ และศึกษามัน วันนี้ ผม และทีมงานขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ ถ้าหากมันเป็นความประสงค์ของพระองค์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้องชาวไทย
เพื่ออิสลามจะเดินต่อไป โอชาบา จงลุกขึ้น